เลล่ะพี่น้องนะคะ มาฮอดทะเล หลายมื้อนี้ฝรั่งหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ฝรั่งหลายมื้อนี้ก็ได้ ลางคนก็กลับบ้านแล้วเอ้านี่ ลางคนก็พุ่นน่ะ ตอนนี้ฝนตกรินเนาะจ้ะเนาะฝนตกริน ตกรินพี่น้องฝนตกรินตอนนี้ แต่ว่าฝนตกรินผัดแดดผัดออกหั้นนะบัดนี้ แดดออกแล้ว ลูกสาวก็ลงไปเล่นน้ำล่ะ เออ ลูกสาวก็เล่นน้ำนะได้หมู่มื้อนี้ ได้หมู่ได้พวกอยู่ นะคะ แล้วฝรั่งทางนี้ก็หลายนะมื้อนี้ฝรั่ง เอาเริ่มสิกลับบ้านกันแล้วล่ะ ฝนตกแล้วจะกลับบ้านกันแล้ว ลิ้นก็สิกลับละบัดนี้บ้านละ บ้านกับหยังกันไปละพี่น้อง กลับบ้านแล้ว แล้วกลับบ้าน อ้าวฝรั่งกลับแล้วฝนตกรินล่ะ พากันกลับเบิดแล้วบัดฝรั่งก็ได้ ว่าฝนตกรินพี่น้อง เออกลับแล้ว ทยอยกลับหลายแล้วบัด น้อยๆได้หมู่พอดีเลย มากับบนฝนหอยฝนตกพี่น้องฝนตกริน คือทรงเซาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นะ เออรินก็รินพอหน่อยๆไอ้เหยาะไอ้แยะนี่ล่ะ รินพอไอ้แยะ ได้หมู่เล่นละบัด ว่าชวนมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนพุ่นละว่าเว้าวันชาวเดือนบ่พร้อมบ่ทันได้อยากมา มื้อนี้เลยพาเพิ่นมาหั้นน่ะ เด็กน้อยกำลังลงมาเล่น <laughs> ซุมหนึ่งขึ้น ซุมหนึ่งกลับบ้าน แล้วซุมหนึ่งกำลังสิลงมา มากับ พากันมาตึกปงตึกปลากัน อ้าวน้อยๆแล่นขึ้นไปยังอะ <laughs> หัวเกือบซักใส่ขี้ดิน ไปหาเพื่อนเพิ่นล่ะวะ หมู่เพิ่นเมื่อกี้นี่ขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วเพิ่นก็แล่นไปนำหาหมู่เพิ่นล่ะบัดนี้ เออ ขึ้นไปไสน้อ โอ้ ไปทาแม่ไปเล่นนะ เออ แล่นไปหยังเฮ้ย ฮะ เออ ไปละลงไปละบัด โอ้ คลื่นทะเลมื้อนี้สวยงามอีหลีเด้พี่น้อง คลื่นทะเลสวยมากเลยวันนี้ พู้นน่ะ เออ เบิ่งได้ครึ้มมาล่ะหมู่เจ้า เมฆครึ้มมาล่ะเด้อ โอ้ เมฆครึ้มมาล่ะจ้าพู้นน่ะ ตอนนี้รินอยู่หน่อยๆ ก็บ่แน่นะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฝนอาจสิตกนะคะทุกคน เออ ตอนนี้ก็ตกยังบ่แห้งมันรินอ่อยๆหน่อยๆ รอเพิ่นอีกจัก10นาทีก่อนนะคะ รออีกสัก10นาที10นาทีก็สิกลับ อะ ไปซื้ออะไรมา โอ้ย เปื้อนขี้ดินทรายน่ะ ไปล้างก่อน ไปล้างในน้ำทะเลนั่น เค็มก็กินโลดน้ำทะเลไม่เป็นไร เออ มันเปื้อนทรายแหม เออ ไปได้หมากไม้ พากันไปเอาหมากไม้มาแต่ใส่เพื่อนเพิ่น <laughs> มาได้หมู่อยู่ทะเลผู้หนึ่ง หมู่เพิ่นน่ะ เออ เพื่อนหรือพี่บ่ฮู้แล้วนะ เป็นเพื่อนกันแล้ว เป็นเพื่อนกันแล้วนะ นั่นดิ เด็กน้อยเนาะพี่น้อง เออ เข้ากันไวๆดอกเด็กน้อย สมัยแต่ก่อนคือกัน สมัยแต่สาวเดือนยังน้อยคือกันล่ะ เออ หมู่เด็กน้อยเขาสิรู้จักเล่นนำกันโลด เออ เป็นแนวนั้น โอ้ ฝรั่งก็เริ่มมาแล้วเดะ ทยอยมาแล้ว2คน3คนแล้วพู้นน่ะ โอ้ พู้นน่ะ พากันมาแล้วบัดนี้ กลับแล้วบัดนี้ อา บ่ได้น้อยๆบ่ได้ใส่ ชุดว่ายน้ำมาเด้อพี่น้องเอ้ยฟ้าวแรงหลาย เพิ่นก็มีอยู่ดอกชุดว่ายน้ำเพิ่นน่ะบ่ได้ใส่มาจ้ะ โอ๊ยบ่ถึงดอกชั่วโมงหนึ่งน่ะ ฝรั่งคือขาวมากนะทุกคน ขาวแบบออกสีชมพูเลยอะทุกคน ออนซอนผิวเขาเจ้าจะแม่นขาวแรงเนาะ เออ บ่ว่าสิเป็นแม่หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายก็ขาวคักขาวแน่เบิ่งเด้อพี่น้อง เนาะ ผิวพรรณน่ะ ผิวพรรณคือออกเป็นสีชมพูเลย ออกสีชมพูเลยอะทุกคน ออนซอนผิวเขาเจ้า ขนาดว่า อายุหลายปานใดก็ผิวพรรณยังขาวเนียน เว้าแล้วก็คือจั่งกับพ่อใหญ่ไม้ล่ะ พ่อใหญ่ไม้เลาก็ขาวคัก เออ แบบว่าฝรั่งขาว ขาวแบบออกสีชมพูเลยบัดนี้ เออ นะคะ ออนซอนผิวเขาเจ้าอีหลีนะ ลงมาล้างน้ำ ชมทะเล อ่ะวันนี้สาวเดือนก็สิถ่ายมาทอดพี่แล้วพี่น้องผู้บ่าวฝรั่งลงเล่นน้ำโอ้ผู้บ่าวสองคนนี่มาแต่ทางพุ่นพี่น้องตะกี้อยู่พุ่นละโซนพุ่นละบัดนี้มาพี่แล้วบัดนี้ <laughs> ผู้บ่าวโอ้น่ารักมากเลยเบบี <laughs> บ่าวฝรั่งอ้าวไปใส่อันแว่นตาได้แว่นตาคนละอันละบัดนี้พู้นน่ะเพื่อนเอาแว่นตาให้ใส่แว่นตาคนน่ะคนละอัน <laughs> ได้แว่นตาใส่เพื่อนเอาแว่นตาให้นุ้ยน้อยนะคะเออเพื่อนเอาแว่นตาให้พี่น้องคนเลยคนละอัน <laughs> อ่ะวันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้าคลิปนี้ก็ได้นะคะพาลูกมาเล่นน้ำทะเลโอเคอยู่มื้อนี้ฝรั่งก็หลายอยู่นะคะมื้อนี้ก็ได้ฝนตกรินก็กลับบ้านไปส่วนหนึ่งแหละอีกส่วนหนึ่งเขาเจ้าก็อยู่นี่หลายอยู่คนหลายพี่น้องทะเลก็สวยงามแท้มื้อนี้นะน้ำกำลังพอดีเลยกำลังอาบบ่เลิกบ่เลิกบ่ตื้นพอดีเลยพี่น้องพอดีกำลังสบายสบายเลยนะคะอ่ะวันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าเบิ่งพี่น้องนะคะ